ทุกจุดทุกหม่อง ปลอดภัย เชิญกำนัน
ครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลๆ ดีหลาย ขอให้ทีมงาน ส.ราชวงศ์ หมัดเด็ดประจำมื้อ จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
นั่น ทีลี่เลย โอ้ย ออดเลย ไปบัดไปทางมหา ย่านมันตกปั๊มน้ำมันบ่แม่นหยังดอกนะ เบิ่งกันไปท่าน
ล้างไปลูก ล้างไป ล้างไปอีก ยังบ่ได้เวลา ล้างอีก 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 สมหวนแล้วเด้นี่ สมควร โยกไหมลูก โยก โยก เออ
องศาพอประมาณ
ส.ราชวงศ์นะครับ
ดูกันไปเรื่อยๆ บั้งไฟมันเป็นหยังยังไปทางพุ่นเนี่ย
ของบ่มีเข้าแล้ว แต่มันสิไปแล้ว
หางดี
ส.ราชวงศ์นะครับ บนฟ้านี่ไหลคอยาวหน่อยนึง
ควันติดบางๆ
แต่ว่าอากาศดีนะครับมื้อนี้
<laughs> เว้าคือคักเนาะหมู่เจ้านี่ เว้าก็มาเว้าใส่ไมค์
เหลื่อมภาพภาพ
เหลื่อมภาพภาพนะครับ
ได้ยินเสียงเทปากเลยบ้านเก่าฮอดเพิ่น
ออกขวาไปลูก ออกขวาไป
ครับ
โอ้เบาเลยพี่น้องกับเวลาลูกตอนนี้ 250ท่าน
โอ้นี่ดิ 250นะครับคุณ
อย่าจับเตะอย่าจับเตะ แต่อย่าปอกกาเตะเด้อมันตัวน้อยอยู่
ค่อนข้างไปไกลนะครับตัวน้อยมาก
มันก็บอกขวามา เลข90หันมาดูเลย
275ผ่าน
รุ่นเกิบนะครับ275ผ่านไปแล้ว
ดูที่ช่องด้วย เดี๋ยวพอพลาด
ค่อนข้างไปไกล
ระดับเฉพาะกับเลข90ไม่ดูเลย
นะครับ
ถึงเส้นขาวนั่น จุดขาว
320ผ่านไป
เดินใส่ช่องใส่หนังน้ำเด้อท่านเด้อ ถึงขาวน้ำแหลมมันท่าน ออกมาเบิ่งน้ำกันท่านออกมาเบิ่งน้ำกันเด้อท่านเด้อ เตรียมตัวเข้าผาขาวเลย ตอนนี้ผักขาวๆชุดที่สองท่าน ทำเวลานี้60ผ่าน
360ผ่านไป
ครับตัวเลข400แล้วท่าน
ดูที่เลข400นะครับสราชวงศ์
นี่ โอ้โหละ ตอนน้องน้อยๆนะท่าน ขอโยกความเสื่อมของตอนน้องมา
โอ้บังไฟเบานะครับ
แต่ทีนี้มีการตามในขาวท่าน ใบช่องเลยนะครับ ใบเท่าไรไม่ทราบเพราะผมจ้องกล้องตลอด ด้านซ้ายของต้นน้ำไกลๆคุณได้ทำมันมีเลย
ไกลนะครับมันไฟไกลมาก
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศด้วยท่านเด้อ ตามลงมา
ต่ำลงมา
ถึง405คะแนน
405นะครับสราชวงศ์
ชัดเจนนะท่านนะ